สนับสนุนโดย ยาหม่องน้ำตราถ้วยทอง ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคอดี้พลัส
กลับมาในช่วงนี้นะคะยังมีองค์ความรู้ในการทำการเกษตรมาฝากคุณผู้ชมกันนะคะโดยเฉพาะเทคนิคต่างๆในการทำการเกษตรแบบรอบด้านนะคะก็เพื่อให้เกษตรกรนั้นสามารถนำไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในการทำการเกษตรได้ส่วนข้อมูลจะมีอะไรบ้างนั้นติดตามได้ในช่วงนี้ค่ะ
ค่ะ
การประกันรายได้เกษตรกรเป็นแนวทางที่สร้างความมั่นคงของรายได้ เป็นหลักประกันรายได้ขั้นต่ำในการประกอบอาชีพเกษตร ช่วยรักษาเสถียรภาพราคาสินค้า ทั้งยังช่วยลดภาระงบประมาณในการบริหารผลผลิต และสร้างประโยชน์ให้กับเกษตรกร เพื่อการบริโภคในครัวเรือน แนวคิดการประกันรายได้เช่นนี้ ถูกผลักดันควบคู่กับการพัฒนานวัตกรรมด้านการเกษตรซึ่งรัฐบาลที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีได้ดำเนินการมาตลอด มีการกำหนดเป้าหมายรายได้เกษตรกรจากผลผลิตทางการเกษตรในสินค้าสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นข้าว ยางพารา มันสำปะหลัง ปาล์มน้ำมัน อ้อย และข้าวโพดเลี้ยงสัตว์จึงได้มีการกำหนดนโยบายเร่งด่วนในการให้ความช่วยเหลือเกษตรกรและพัฒนานวัตกรรม กำหนดเป้าหมายรายได้เกษตรกรให้สามารถมีรายได้จากผลผลิตทางการเกษตรที่มีคุณภาพในสินค้าเกษตรสำคัญ ด้วยการชดเชยการประกันรายได้ ส่งเสริมระบบประกันภัยสินค้าเกษตร หรือเครื่องมือทางการเงินสมัยใหม่ ที่ไม่ก่อให้เกิดผลกระทบทางวินัยการเงิน การคลังของภาครัฐในระยะยาวเพื่อเป็นการผ่อนคลายปัญหาด้านราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ที่ไม่เสถียร และให้เกษตรกรได้รับผลประโยชน์จากการดำเนินมาตรการของภาครัฐอย่างทั่วถึง เกษตรกรได้รับผลตอบแทนจากการผลิตข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ที่เหมาะสม และป้องกันความเสี่ยงจากการเปลี่ยนแปลงของราคา มีรายได้แน่นอน ลดปัญหาการขาดทุนจากการผลิต และช่วยเหลือเกษตรกรทุกครัวเรือน โดยที่กลไกการซื้อขายในตลาดเป็นปกติ มีการแข่งขันรับซื้อ จึงได้จัดทำโครงการประกันรายได้เกษตรกร ผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสองทับหกสิบสาม ขึ้น โครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสองทับหกสิบสาม ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ของเกษตรกรต้องมีความชื้นไม่เกิน สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ พ่อค้าจะรับซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละ แปดบาทห้าสิบสตางค์ ไม่เกินครัวเรือนละ สามสิบ ไร่เกษตรกรสามารถใช้สิทธิ์ได้ในช่วงการเก็บเกี่ยวที่ระบุไว้ในทะเบียนเกษตรกร โดยรัฐบาลจะจ่ายเงินส่วนต่างครั้งแรกในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สำหรับเกษตรกรที่เก็บเกี่ยวตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม ถึง สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ให้มีสิทธิ์รับเงินชดเชยในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ บสอง และจ่ายต่อไปทุกวันที่ ยี่สิบ ของเดือน จนถึงระยะเวลาสิ้นสุดการรับสิทธิชดเชย ตามโครงการในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยเกษตรกร หนึ่ง ครัวเรือนใช้สิทธิ์ได้ไม่เกิน สามสิบ ไร่ และต้องไม่ซ้ำแปลง ทั้งนี้ได้มีหน่วยงานที่ดำเนินโครงการร่วมกันได้แก่ หนึ่ง กรมการค้าภายใน ในฐานะประธาน และฝ่ายเลขานุการคณะอนุกรรมการกำกับดูแล และกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ทำหน้าที่พิจารณากำหนดหลักเกณฑ์ วิธีการการกำหนดหลักเกณฑ์กลางอ้างอิง ของการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ เพื่อใช้ในการชดเชยส่วนต่าง ให้กับเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการ รวมทั้งติดตามกำกับดูแล และแก้ไขปัญหาการดำเนินการ และรายงานผลการดำเนินการให้คณะกรรมการนบขพทราบ สอง ธกส เป็นหน่วยงานหลักในการจ่ายเงินชดเชยส่วนต่าง ระหว่างราคาเป้าหมายกับราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง การประชาสัมพันธ์ รวมทั้งชี้แจงให้เกษตรกรและเจ้าหน้าที่รับทราบ โดยอาจร่วมกับกรมส่งเสริมการเกษตร กรมการค้าภายใน และจังหวัดแหล่งผลิต สาม กรมส่งเสริมการเกษตร ดำเนินการขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ตามหลักเกณฑ์ที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์กำหนด โดยคำนึงถึงความสะดวก และประโยชน์ที่เกษตรกรพึงได้รับการช่วยเหลือโดยเร็ว รวมทั้งร่วมกับกรมการค้าภายใน ธกส และจังหวัดแหล่งผลิตในการชี้แจงเกี่ยวกับโครงการในระดับพื้นที่ และ สี่ จังหวัดแหล่งผลิต โดยคณะอนุกรรมการกำกับดูแลการดำเนินการบริหารจัดการข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ระดับจังหวัด ติดตามกำกับดูแลการดำเนินโครงการในระดับพื้นที่ ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย และร่วมกับกรมการค้าภายใน กรมส่งเสริมการเกษตรและธกส ดำเนินการประชาสัมพันธ์ และชี้แจงโครงการในพื้นที่รับผิดชอบ นอกจากนี้ยังมีมาตรการช่วยเหลืออื่นๆ ควบคู่ไปด้วย เช่นมาตรการควบคุมการขนย้าย ซึ่งจะอนุญาตให้ทำได้เฉพาะบางจังหวัดเช่น จันทบุรี เชียงราย ตากผู้นำเข้าข้าวสาลีจะต้องซื้อข้าวโพดไทยในอัตรา หนึ่งต่อสาม รวมทั้งได้กำชับฝ่ายความมั่นคงเข้มงวดกับการป้องกันการลักลอบการนำเข้า วันนี้สามารถพิสูจน์ให้เห็นว่าตั้งแต่รัฐบาลแถลงนโยบายไว้กับรัฐสภา รัฐบาลนี้สามารถเริ่มโอนเงินส่วนต่างให้เกษตรกรผู้ปลูกพืชเกษตรครบทั้ง ห้า ชนิดแล้ว ถือเป็นการประกาศว่ารัฐบาลทำได้ไวจ่ายได้จริง
ส่วนในช่วงหน้าห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะ เพราะว่าจะพาคุณผู้ชมไปติดตามอีกหนึ่งความสำเร็จของการรวมตัวกันของเกษตรกร เป็นกลุ่มเกษตรกรนาแปลงใหญ่นะคะ กลุ่มไหนอย่างไรเดี๋ยวช่วงหน้าติดตามชมด้วยกันค่ะ
ค่ะ